ดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกๆท่าน มาพบกันอีกแล้วครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่ากองทัพมด นะครับ อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์จับคู่มาเจอกับท่านหย่อนนะครับ เซียนหมากท้องนภานะครับเป็นหมากสีขาวครับเปิดด้วยหมาก ม้าเทียมเรียงพลนะครับน่าจะเป็นทรงนี้แน่นอนนะครับอ่ะเม็ดซ้ายเหมือนเดิมครับ คู่ต่อสู้เดินม้าเทียมเรียงพลครับนำเรือมากดในตำแหน่งนี้ จะทำอะไรเอ่ยไม่ทราบครับเก็บโคนขึ้นไปก่อนนะครับ คู่ต่อสู้แทงเบี้ยขึ้นมาแล้วก็ แทงเบี้ยริม นะครับแทงเบี้ยริมขึ้นไป คู่ต่อสู้ไหลเม็ดครับก็แทงเบี้ยใส่เม็ดเลยต่อยเม็ดไปหนึ่งทีครับ ถอยกลับไปอ้าวไม่กลับไม่กลับก็แทงเบี้ย ต่อยเม็ดไปครับ เม็ดจะเอายังไงครับในตำแหน่งนี้นะครับ เม็ดตัวนี้ห้าวหาญจริงๆนะครับ เม็ดก้าวร้าวนะครับ อ่าเม็ดกินมาแล้วก็ใช้เม็ดกินขึ้นไปครับ คู่ต่อสู้ดันเบี้ย ใส่เม็ดเราต้องถอยนะครับ ถอยถ้าเขาแทงใส่เม็ดเรากินนะครับ คู่ต่อสู้แทงใส่เม็ดจริงๆครับกินครับ ครับกินแล้วดันโคนเข้าไปจับกินนะครับลุมกินเบี้ยนะครับเบี้ยตัวนี้ ก็ จะมีตัวผูก ค่อนข้างที่จะผูกยากครับขึ้นไปกินครับ ตอนนี้น่าจะต้องใช้ม้าผูกครับ ใช้ม้าผูกจริงๆแล้วก็ ตีเบี้ยโคขึ้นไปครับ คู่ต่อสู้พยายามยันเบี้ยขึ้นมานะครับ เบี้ยมาในตำแหน่งนี้ กิน กินแล้วก็ ยกม้าไปจับกินเบี้ย ให้เขาดึงม้าไปผูก แล้วเราก็จะกินเบี้ยฟรีนะครับ กินเบี้ยเข้าไป คู่ต่อสู้ต้องใช้เบี้ยกินขึ้นมาเรายกม้าขึ้นไปในตำแหน่งคอควาย คอควายห้านะครับจับกินเบี้ยครับให้เขาต้องดึงม้าครับดึงม้าไปผูกเบี้ยนะครับ ขุนมาผูกไม่ได้นะครับ อ้าว ขยับขุนมาแบบนี้ก็กินครับ มากินปักเข้าไปรุกครับ รุกเป็นหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ ตำแหน่งนี้ก็ตัดกำลังไปเลยนะครับ ม้ากินเบี้ยอีกหนึ่งตัวนะครับ คู่ต่อสู้กินกลับมาก็ดันคนขึ้นไปครับ กินม้าเข้าไป โคนมา โคนมาเราไม่ให้ยืนแท่นนะครับตีเบี้ยคู่ขึ้นไปอีกครับ เดี๋ยวเราจะเสริมโคนขึ้นไปผูกครับ สังเกตได้ว่าขุนของไก่เก้าฟ้า ยังไม่ได้ขึ้นนะครับอ่าต่อโคนแบบนี้ นำเรือไปผูกก่อนครับนะครับ นำเรือไปผูกอยู่ ผูกก่อนนะครับม้าของคู่ต่อสู้ก็ค่อนข้างที่จะ ขยายตัวลำบากนะครับ เรามาดูกันต่อครับว่าคู่ต่อสู้จะทำอย่างไรในตำแหน่งนี้ โคนไหลมาหรือเปล่า ถ้าโคนไหลมาเราจะขึ้นขุนไปรับนะครับ อ่าคู่ต่อสู้ขยับขุนหนีไปก่อนแล้วนะครับ ถ้างั้นเราเสริมโคนขึ้นไป หลอกล่อให้คู่ต่อสู้ไหลโคนมานะครับ ไหลโคนมาแล้วครับเก็บขุนครับ เก็บขุนไว้หลังโคนพอดีนะครับ ป้องกันโคนไหลมากลางกระดาน หน้าขุนของเรานะครับคู่ต่อสู้ปักแบบนี้กินครับ ปัก ใส่ม้าใส่โคนก็กินเข้าไป เดี๋ยวเราจะนำเรือไปกดม้ากดขุน แล้วก็โคนด้านหลังนะครับ ไปครับ คู่ต่อสู้ก็อาจจะนำเรือไปจับกินเบี้ยเรานะครับ เพราะเห็นว่าม้ายังไม่มีอะไรนะครับ อ่าเรืออีกลำครับมาครับไปให้ไวครับ คิดการใหญ่ใจต้องถึงนะครับ ก็เป็นเกมสิบนาทีครับก็เดินค่อนข้างที่ที่จะไวนะครับคิดไวทำไวนะครับ มาไวเคมไวครับประมาณนี้นะครับ เดินผิดเดินพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คู่ต่อสู้นำเรือมาผูก เบี้ยช้าไปครับยกม้าขึ้นอีกจับกินเรือนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปต่อม้านะครับ คู่ต่อสู้ น่าจะนำเรือมาต่อเรือนะอ่านำเรือมาต่อเรือจริงๆ เราหลบเรือก็ได้นะครับแต่ใจร้อนนะครับวัยรุ่นใจร้อนก็ยกม้าขึ้นไปเลยครับนะครับ ลุมกินม้าครับนะครับ เดี๋ยวคู่ต่อสู้จะหลบเสียก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่ทันการนะครับ คู่ต่อสู้ใช้ม้ากินม้าเราไม่ได้นะครับขุนเปิดขุนไม่ได้อ้าขุนหลบไปแล้ว ม้ากินม้าเขากินเรือเรา ถ้าเขากินม้าก็สวย ได้สองหนึ่งแต่ถ้ากินเรือ เรายกม้าไปกินเบี้ยรุกก่อน คู่ต่อสู้กินบี้กินม้าเราเราก็กินเรือ นะครับ อ่ะไปครับ ก็จะได้เบี้ยคู่นะครับเบี้ยคู่ตรงกลางกระดานนะครับอันสวยงามนะครับไปครับกินไปอีกลุกปักไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกัน คู่ต่อสู้กินมาก็เก็บกินเรือก่อนครับ เรือของเจ็ดนะครับเรือของเจ็ด จะเสร็จหรือเปล่านะครับก็มาดูกันต่อครับ เราจะใช้กองทัพมดนะครับคู่ต่อสู้ห่วงเบี้ยนะครับ ไปครับดันเบี้ยขึ้นไป กองทัพงูเห่าครับเรามาช่วยกันครับ กองทัพมด ของสีแดงดันเบี้ยขึ้นไปอีก คู่ต่อสู้ก็จะพยายามนำเบี้ยไปหงายถึงจะหงายได้นะครับก็ยังไม่สามารถนำกลับมาใช้งานได้นะครับ ตำแหน่งนี้ดันเบี้ยขึ้นไปอีกครับ กองทัพมดเราจะทำงานนะครับ เรือเราเป็นแค่ตัวประสานงานนะครับดันเบี้ยขึ้นไปอีกครับ โอ้สามขึ้นไปเลย ดีที่สุดคู่ต่อสู้กินครับกินก็เบี้ยกินขึ้นไปครับ คู่ต่อสู้ถอยโคนไปแล้ว ดันเบี้ยหงาย ก็ดันโคนขึ้นมา อืม เสริมโคนขึ้นไปก่อนก็ดีนะ เสริมโคนขึ้นไปก่อนครับนะครับฉีกไปทางด้านปีกซ้ายครับ คู่ต่อสู้นำเรือมาไม่ให้โคนเราไหลขึ้นไปนะครับ จังหวะนี้เราหงายครับ เขาดันโคนขึ้นมาแล้วก็ดันโคนขึ้นไปเผชิญหน้ากันเลยนะครับตรงกลางกระดานนะครับ อ่าดันโคนขึ้นมาจริงๆครับ ดันโคนขึ้นไปครับเดี๋ยวเราจะแทงเบี้ยใส่โคนนะครับ ทำให้โคนของสีขาวมีปัญหาแน่นอนครับ ขุนของสีขาวนะครับอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีนะครับคู่ต่อสู้ก็อาจจะนำตำแหน่งนี้อาจจะนำโคนมาต่ออ่ามาต่อจริงๆครับ ยังไม่กินครับยังไม่หิวนะครับ กิน เบี้ยเราก็ยังหงายไม่ได้ดังนั้นเราเอาเรือไปรุกก่อนครับ ครับ เอาเรือรุกปักไปหนึ่งดอกก่อนครับ เบี้ยทางด้านปีกขวาก็น่าจะเป็นเบี้ยฟรีเหมือนกันนะครับ อ่าคู่ต่อสู้หลบมาแบบนี้เราไหลโคนขึ้นไปเลยครับ ไหลโคนขึ้นไป หลบดีที่สุดต้องหลบไปข้างเรือนะครับคู่ต่อสู้นำเรือมาต่อเอาโคนลุกปักไปอีกหนึ่งดอก ปักเข้าไปนะครับ กินเรือไหม อืม ขุนขึ้นมาเราถอยโคนไปลุกไม่กินเรือก็ได้นะครับ ถอยโคนกลับมาลุกอีกทีหนึ่ง ปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ คู่ต่อสู้ถอยขุนไปแล้วก็ไปครับอืมมือไวจัง เอาโคนรุกก็จนแล้วนะครับโอ้โหอะไรของไก่ก้าวฟ้าเนี่ยอ่ะขอประทานอภัยครับหงายเบี้ยเสริมขึ้นไปเดี๋ยวเราจะเอาโคนรุกจนนะครับ อืมเมื่อกี้พลาดแต้มง่ายๆนะครับ โปรดรับชมด้วยความบันเทิงครับ อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โปรดเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับคู่ต่อสู้ดีที่สุดจะทำยังไงเอ่ยนะครับ น่าจะนำเรือกินเม็ดเบี้ยหงายหรือเปล่า เพื่อยืดอายุนะครับ อ่ะเอาเรือกินจริงๆครับเราก็นำเบี้ยกินขึ้นไปครับ ผูกเรือเหมือนเดิมครับเดี๋ยวจะนำโคนไปรุกที่ตำแหน่งขอไข่นะครับขอไข่อ่ากอไก่สองนะครับจนสวยงามครับแต่ก็ไม่สวยงามที่สุดนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ